คือตอนแรกเนี่ยคือเราอยู่องค์กรเราทำข้าวเราไม่ได้มีนวัตกรรมเลยเราไม่มีความรู้โน้ตฮาวในเรื่องของ food science อะไรเลย
ครับ
นะครับแต่เราคิดว่าเอ้ยเราอยากที่จะอย่างน้อยเราเอามาแปรรูป
อืม
มาเป็นข้าวต้มมัดเนี่ย
อ่าฮะ
เราทำขนมไทยแล้วเราอยากจะทำแบรนด์นั้นเรามองว่าตลาดยังไม่มีใครทำแบรนด์ขนมไทยแบบจริงจังแต่จุดด้อยของขนมคืออะไรฮะมันไม่สามารถอยู่ได้นาน
คืออะไรฮะ อายุมันสั้น
อายุมันสั้นฮะผ่านไป 2-3 วันเนี่ยก็บูดละ
อ่า ถูกต้อง
เป็นกะทิมั่งอะไรมั่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
จริงครับครับ
ทำไมผมถึงทำขนม
เออนั่นสิ
เพราะว่าคุณแม่ผมมาชอบทำขนมไทยให้ทานตั้งแต่เด็กๆใช่ฮะพอทำปุ๊บ
เอาคุณแม่ชอบทำอ๋อครับ อืม
เราก็แต่คือทำกินกันในบ้าน
ครับ
เราก็เลยคิดเดี๋ยวคุณแม่มีสูตรทำนะแล้วที่บ้านก็ชอบ
เออ อ่า
แล้วประจวบเหมาะทำไมเราเลือกข้าวต้มมัดชอบทานส่วนหนึ่งแล้วที่บ้านก็คือทำข้าวสารอยู่แล้ว
ส่วนหนึ่ง นั่นไงอ๋อ
เรามีวัตถุดิบที่เป็นข้าวเหนียวซึ่งเป็นวัตถุดิบหลัก
ครับ
50% ของข้าวต้มมัดอยู่แล้ว
อืม อ่าฮะอ่า
แล้วสำคัญที่สุดเนี่ยการจะทำข้าวต้มมัดข้าวเหนียวเป็น ingredient ที่คือต้องรู้อายุของมันเรามีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการหาวัตถุดิบ
ใช่ โอ้
เรามีสต็อกที่จะเก็บอยู่ตลอด
โอ้ ครับอืม
เราเลยมองโอเคเราลองเริ่มจากข้าวต้มมัดละกัน
เออฮะ
มันจะต้องมีนวัตกรรมทำยังไงให้มันอยู่ได้ยาวขึ้นเพราะเราไม่ได้มองว่าเราจะทำข้าวต้มมัดเพื่อขายหน้าบ้านหรือขายเราต้องการที่จะทำให้ขนมไทยมันไปได้ทั่วโลก
มีตัวอื่นอีกด้วยไหมครับ
เราก็ต่อยอดไปสู่ snack เราก็เลยมองว่าเรามีกล้วยมีเผือกมีมันนะฮะ
อ๋อ ฮะ
เราก็เริ่มทำกล้วยเบรกแตก
กล้วยเบรกแตก
ที่เป็น snack นะฮะมันเผือก
เหรอครับ อ๋อ
แล้วก็เริ่มทำมาเป็นหลากหลาย flavor ขึ้นไป
อ๋อแล้วโจทย์ในการส่งออกอย่างที่คุณก๊อฟตั้งใจไว้เราแก้ได้หรือยังครับ
ครับ ตอนนี้ผมส่งออกก็คือตลาดของเราก็มีที่ยุโรป
ครับ
ที่รัสเซียนะครับที่อเมริกา
อ่า อื
เราเริ่มความจริงกลุ่มตัวนี้เราผมมองว่าตลาดที่ใหญ่ที่สุดจริงๆคือตลาดส่งออก
ม ครับ ถูกต้องอืม
ครับเพราะว่าการที่จะเข้าถึงขนมไทยเนี่ยคนไทยยังเข้าถึงได้ง่ายกว่า
ครับ จริงนะฮะ
แต่ถ้าเกิดเป็นต่างชาติเนี่ยคือบางทีอยากจะกิน
ครับ อ่า
บางทีอยากจะได้สัมผัสความเป็นไทยหรือว่าวิธีการกินของไทยเป็นยังไงตัวนี้ไปตอบโจทย์นะ
ใช่ครับ เขาได้เลยนะฮะครับ
ใช่ฮะตอนนี้เราก็เริ่มเขาเรียกว่าอะไรมีกลุ่มตลาดที่เป็นลูกค้าเรากระจายอยู่
ชัดมากขึ้น
หลายๆที่มากขึ้นครับ
ครับ อนาคตของแม่นภาจะไปอยู่จุดไหน
คือผมอยากทำให้คนต่างชาติเนี่ย
อ่าฮะ
พอคิดถึงขนบธรรมเนียมหรือวิถีการกินของไทยขนมไทยเนี่ยให้นึกถึงแม่นภา
ครับ อืม
ผมอยากจะทำให้แบรนด์เป็นที่รู้จักในนานาชาติมากขึ้น
ครับนี่คือโจทย์ในอนาคตที่จะไปต่อนะฮะ
นี่คือเป้าที่ผมอยากจะเป็นให้ได้